สวัสดีครับผมแจ็คประทายนะครับก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมได้นำ เป็นพระปีลึกอีกแล้วนะครับเป็น รูปหล่อโบราณของหลวงพ่อนะครับปลุกเสกเมื่อปีห้าหกนะครับห้าห้าห้าหกนะครับ ห้าเจ็ด ประมาณนี้แหละครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับซึ่ง รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ได้ชื่อว่าเป็น รูปหล่อโบราณบารมีนะครับรุ่นบารมีนะครับ <coughs> ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ผมจะบอกว่าเป็น อีกหนึ่งสุดยอดมวลสารและพิธีปลุกเสก ที่ สุดยอดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ควรค่าแก่หามาแบบ มาพกติดตัวมาบูชานะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ รูปหล่อรุ่นนี้กันนะครับยังไงก็ฝากไว้ก่อนนะครับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาพระ ของหลวงพ่อนะครับรุ่นอื่นๆนะครับหาข้อมูลมาให้มาแบ่งปันพี่น้องเรา ชาวเสือชาวหลวงพ่อไฉนนะครับได้รู้จักกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับอ่ะเรามาดูครับนี่คือรูปหล่อโบราณเนื้อเบญจทิพย์นะครับซึ่งเป็นเนื้อในเลิกนะครับเป็นเนื้อมวลสาร เหล็กยอดโบสถ์นะครับเหล็กตึงโบสถ์นะครับและเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับเป็นมวลสารจากช่อพระต่างๆของ พระเกจิ เก่าหลายๆพิธีนะครับหรือจะเป็นทองล้นจากการเทหล่อพระนะครับ แล้วก็มีมวลสารที่เป็นตะปูสัง สังขวานอนนะครับหรือตะปูตึงโบสถ์นะครับ และยังมีโลหะอาถรรพ์นะครับต่างๆครับหลอมในพิธีนะครับในเลิกของหลวงพ่อนะครับ แล้วหลวงพ่อยังได้ปลุกเสกนะครับมหาชนวนต่างๆนะครับเป็นเวลาสามเดือนนะครับก่อนจะนำมาหล่อนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดนะครับกันยายนปีห้าหกนะครับ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่วัดเคยทำมานะครับ นิมนต์พระสงฆ์ห้าร้อยรูปนะครับมาฉันเพลและเจริญพุทธมนต์ในวันพิธีปลุกเสกนะครับเกิดอัศจรรย์นะครับ เนื่องด้วยวันนั้นนะครับ ทางกรมอุตุนะครับได้มีประกาศว่า จะมีพายุเข้านะครับพายุชื่อเมฆขลานะครับซึ่งฝนนะครับตกสามวันสามคืนไม่หยุดนะครับ แต่แปลกครับวันปลุกเสกนะครับ ฝนตกทั่วฟ้านะครับมีแค่ลานลานปลุกเสกนะครับของหลวงพ่อนะครับบริเวณวัดนะครับที่ ไม่มีฝนตกนะครับมีเมฆ อ้อมครับอ้อมเป็นวงกลมนะครับรอบวัดหลวงพ่อนะครับ ตรงกลางเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดและมีแสงสาดลงมาตรงปรมัยพิธีนะครับ ด้านข้างนี้ฝนตกหนักรุนแรงมากนะครับ ซึ่งนั้นก็ เป็นนิมิตหมายว่าเทพเทวดารักษานะครับเปิดทางให้แก่ พิธีเบื้องบนได้รับรู้แล้วนะครับทราบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับยิ่งใหญ่ตรงพิธีปลุกเสก นะครับก็ นั่นก็เป็นเหตุการณ์มหัศจรรย์นะครับ ที่ ที่เกิดขึ้นนะครับประรำพิธีปลุกเสกนะครับซึ่ง รุ่นนี้นะครับที่ผมได้มาในคือเนื้อเบญจทิพย์นะครับ <coughs> อ่าเนื้อ ใช่ใช่เนื้อเบญจทิพย์นะครับนี่จะเป็นรวมเหล็กอาถรรพ์หล่อขึ้นนะครับ รูปทรงหลวงพ่อนะครับก็จะเป็นนั่งสมาธินะครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อไฉนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนั่งทับเสือนะครับนี่ครับเสือนะครับ ข้างล่างรุ่นนี้หลวงพ่อจะปาดนะครับ เป็นทรงปาดอย่างนี้นะครับ แล้วตอกโค้ดนะครับ นี่ครับ สักครู่นะครับอันนี้ไม่ชัดนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับซึ่งผมหาเนื้อนี่เลยนะครับหายากมากนะครับ นี่ครับ ตรงสังคติก็จานไอ้ก็เป็นอักขระยันต์นะครับ รูปทรงทนนั่นนะครับแล้วก็หลวงพ่อไฉนนะครับ ด้านล่างจะเป็นโค้ดนะครับนี่ครับ รุ่นรูปหล่อของหลวงพ่อรุ่นนี้ข้างล่างจะปาดอย่างนี้หมดนะครับ แล้วเพิ่งมาสังเกตนะครับสำหรับตัวผมคือนั่งเสือนะครับ นี่ครับหลวงพ่อนั่งเสือนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็น ใครที่ อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ ติดตัวนะครับผมว่ารุ่นนี้นะครับถือว่า ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมทุกด้านนะครับ แล้วก็เป็นมวลสารนี่ก็เป็นเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับที่หลวงพ่อนำมา หลอมเป็นมหาชนวนนะครับแล้วก็ปลุกเสกก่อนนำมา หล่อนะครับ ซึ่งผมก็เคยมีองค์หนึ่งนะครับแล้วผมก็ได้ ปล่อยไปแล้วนะครับซึ่งผมก็เสียดายมากแล้วผมก็ตามหามาจนได้องค์นี้ครับ เนี่ยครับ รูปหล่อโบราณนะครับ สวยมากครับ นี่ครับหายากครับ เป็นพระปีลึกนะครับ เนี่ยครับรูปหล่อโบราณบารมีรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรวัดคุณากรบูรพาจารย์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรูปหล่อโบราณนะครับรุ่นบารมีนะครับของหลวงพ่อนะครับยังไงก็ ใครดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยว ผมหารุ่นไหนได้แล้วก็หาข้อมูลได้มาแบ่งปันข้อมูลพี่น้องกันอีกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ